ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้จะมารีวิวเรื่องสั่งเมล็ดชวนชมออนไลน์มาเนาะเนี่ยค่ะเขาก็จะส่งซองแบบนี้มาให้ ก็คือไปเจอใน Marketplace นะคะในบน Facebook สั่งอังคารเย็นนางก็ส่งวันพุธอาทิตย์ที่แล้วเนาะก็มาถึงวันนี้อะค่ะ เนี่ยค่ะ เปิดซองออกมาก็จะเป็น <coughs> มันจะมีดอกที่เราเห็นในรูปนะคะ สิบเมล็ดนางบอกสิบเมล็ดน่าจะให้เกินมาอยู่นะคะเพื่อนๆดูสิเดี๋ยวเราจะไปปลูกกันด้วยเนาะเดี๋ยวรีวิวซองเมล็ดก่อนอันนี้จะมีแบบหลายสี มี ดอก ชั้นเดียว สองชั้นสามชั้นมีมีหมดมีหลากหลายเราก็เลยแบบเออน่าสนใจเนาะมาลองปลูกดูนะคะพอบอกว่าเรามือใหม่นะคะแต่ก็จะลองทำดูเนาะอันนี้นางแถมมาให้ค่ะเป็น น่าจะเป็นชั้นเดียวค่ะชื่อพันธุ์เนาะเนี่ยค่ะแถมมาให้อีกห้าเม็ด สวัสดีกันเพื่อนคะเรามาปลูกกันเนาะโอเค เนี่ยค่ะดินที่เตรียมก็คือผสม กับใบไม้ ที่ย่อยสลายแล้วเนาะที่ออสเตรเลียมันไม่มีใบก้ามปูไงหาไม่ได้ก็เลยเอาใบไม้อะไรก็ได้ก็เลยได้พวกใบ หลังบ้านนะคะเหมือนต้นสนนั่นแหละเพื่อนๆแต่ใบเล็กๆอ่ะเนาะเราก็เลยเอามาผสมดิน พยายามทำให้มัน ให้ดินมันไม่ ไม่หนักเขาเรียกว่าเบาที่สุดเนาะเพราะเขาชอบดินโปร่งๆว่างั้นเถอะนะคะ ก็ตักมาข้างล่างรองด้วยหยาบนะให้ดินมัน ละเอียดเต็มที่ว่างั้นเถอะเนาะเพราะว่ารากเขาจะได้ใช้ง่ายแล้วก็เวลาเขาขึ้นมาเขาจะได้แบบ ผุดได้ง่ายว่างั้นนะคะหลังจากที่เกลี่ยปุ๋ยกับดินให้เข้ากันแล้วเนาะเราก็เริ่มวางเมล็ดเลยนะคะ วางแบบนี้นะคะเพื่อน นี่ถี่ไปปะเนี่ยค่ะเราจะต้องวางแบบในลักษณะนี้นี่เนาะ ลายขวางอะค่ะได้สัดส่วนห่างกันนิดนึงอะเนาะไม่ต้องห่างเยอะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตวางต่อเลยนะแป๊บนึงนะคะ หลังจากที่เรียงเมล็ดเสร็จแล้ว <laughs> อาจจะดูไม่ออก ดูออกไม่เอ่ยอ่าเรียงแบบลายขวางอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเมล็ดอะ มันคล้ายๆใบไม้เนาะใบก็เล็กๆเหมือนกันเนี่ยค่ะเรียงตามนี้เรียงเสร็จนะคะก็เอาดินไปกลบนะคะเพื่อน อันนี้เขาบอกว่าอีกประมาณสิบกว่าวันอะเดี๋ยวเรามาดูเนาะว่ามัน จะขึ้นไหมหลังจากนั้นเราก็รดน้ำนิดนึงเดี๋ยวนะคะ รดน้ำไม่ต้องเยอะนะคะเนี่ยค่ะไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเน่า เราจะรดไม่ทุกวันนะคะห้ามให้เน่าเพราะว่าชมชมเขาไม่ชอบน้ำอย่างที่ศึกษามาเนาะเขาไม่ชอบน้ำอะค่ะเพื่อนคะหลังเพื่อนเพื่อนคะหลังจากที่ รดน้ำเมื่อกี้แล้วเนาะเราก็หาอะไรมาคลุมอะค่ะ เป็นตะข่ายแบบนี้ค่ะ มาคลุมทึบๆหน่อยเนาะไม่ให้แสงเข้านะคะ หลังจากนั้นก็เอาไอ้นี้คลุมอีกชั้นหนึ่งนะคะ คลุมไว้นะคะ ก็คือไม่ให้โดนฝนไม่ให้โดนอะไรด้วย แต่อันนี้มันอยู่ใต้หลังคาชายชายหลังคาอยู่แล้วเนาะมันก็ไม่ไม่ควรจะโดนฝนอยู่แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้หลังจากนั้นก็รออีกสิบกว่าวันนะคะเนาะ